ก็สวัสดี ลูกค้าครับผมสวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชม รถหกล้อครับ หกล้อช่วงยาวอันนี้หัวคัสซีครับ ก็จะเป็นหัวสิงครับคันนี้ ก็พามาชมคัสซี คัสซีสวยทั้งเส้นครับ คัสซีดำเมี่ยมสวยทั้งเส้น นอกในไม่มีบวมครับ
Wow.
ก็เครื่องเป็นเครื่อง HO 7C ครับ ไอ 7D 195ครับ ก็ เบรกจิฟฟี่ เบรกจิฟฟี่ คัสซีดำเมี่ยมครับ รถเป็น รถยาง9ครับยางสวยๆดอกเต็ม ก็ เปิดราคาที่ 195,000 บาทครับ ก็ดูรถได้ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ก็รับแลกรุ่นเหมือนเดิมครับหรือโทร 0611088533 ก็ขอบคุณครับ